ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรีวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสองสูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับมาฝากกันนะครับในงวดนี้ สูตรหลักร้อยบนนะครับของงวดที่แล้วที่ลงไว้นี่หลุดนะครับ ลงไว้สามสูตรเทียบชนชนกันที่เลขหนึ่งนะครับ หลุดนะครับของงวดที่แล้ว คลิปนี้งวดนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทาง คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับสถิติเทียบชนจากงวดที่ออกแปดห้าสอง งวดแรกนี้ชนกันอยู่สองตัวนะครับแปดกับเก้า หลักร้อยบนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปด ชนกันห้าเจ็ดแปดนะครับออกแปดหกห้าเลขแปดเข้ามา ชนกันหนึ่งสามสี่ ออกสามห้าหกเลขสามเข้ามา ชนกันหกแปดเก้านะครับออกหกสี่หก หลักร้อยบนนะครับเลขหกเข้ามา ชนกันแปดกับเก้านะครับออกเก้าเจ็ดแปด เลขเก้าเข้ามา ชนกันหกกับเก้านะครับ กับรางวัลที่ออก หกเก้าหกนะครับหลักร้อยบนเลขหกเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูสูตร เทียบชนจากสูตรนี้นะครับสูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออกสองแปด สองห้าแปด สูตรนี้เข้ามาก่อนหนึ่งงวดนะครับ สูตรนี้งวดแรกนะครับสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มสี่ตัวเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ กับรางวัลที่ออก แปด ห้า สองนะครับเลขแปดเข้ามา ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเลขแปดเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขสามเข้ามา หก เจ็ด แปด เก้า เลขหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เลขเก้าเข้ามา หก เจ็ด แปด เก้า เลขหกเข้ามา อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้ที่เราจะมาลุ้นกัน ศูนย์บวกเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดอีกเป็นยี่สิบสาม ในเลขสามนะครับเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับ สี่ ห้า หก หนึ่ง พยหกแปด รอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลักร้อยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก ก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ เรามาดูสูตรที่สอง สูตรนี้สถิติเข้ามาก่อนหนึ่งงวดนะครับ เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับงวดแรกเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่งอีกเป็นยี่สิบ เอาตัวท้ายก็คือเลขศูนย์นะครับยี่สิบลบสามนะครับตัวแรกก็เหลือเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกหก สิบสามบวกสามนะครับเป็นหก สิบหกเอาตัวท้ายนะครับหกบวกสามเป็นเก้า ทั้งหมดห้าตัวศูนย์ เจ็ด สาม หก เก้ากับรางวัลที่ออกสาม สอง สี่นะครับ หลักร้อยบนนะครับเลขสามเข้ามา เก้า หก สอง ห้า แปดนะครับเลขแปดเข้ามา แปด ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด เลขแปดเข้ามา สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สาม เลขสามเข้ามา เก้า หก สอง ห้า แปด เลขหกเข้ามา เก้า หก สอง ห้า แปดนะครับ เลขเก้าเข้ามา สาม ศูนย์ หก เก้า สอง เลขหกเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ สถิติเข้ามาเจ็ดงวดสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกัน ของงวดนี้นะครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าอีกเป็นยี่สิบห้า ได้เลขห้า ตัวแรกลบสามนะครับ เหลือสอง สองบวกหก เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ ห้าสองแปดหนึ่งสี่ หนึ่ง พยหกแปด รอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของ หลักร้อยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักพันนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบล่าง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับก็ จะมีเลขสี่นะครับเลขสามไม่มีนะครับมีเลขสี่ มีเลขห้า เลขหกไม่มีนะครับชนกันอยู่สองตัว สี่กับห้า หนึ่ง พยหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่านี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ